สวัสดีครับพี่น้องที่รักการเกษตรทุกท่าน วันนี้สวนสุพิชชานะครับพามาดูฝรั่งชนิดหนึ่ง ซึ่ง มีกิ่งพันธุ์ราคาแพง ซึ่งผมก็คิดว่ามันแพงไปนะครับ ตอนที่ผมซื้อมาก็ ช่วงนั้นมันก็คงยังไม่แพร่หลายนะครับ ผมซื้อกิ่งละ 1,200 ถึง 200 บาท เพราะเห็นว่า ฝรั่งชนิดนี้ มันน่ากินนะครับ เวลามันสุกเวลามันกำลังจะสุกถึงเวลาที่มันแก่พอที่กินได้จริงๆอ่ะเพราะว่าข้างในมันเป็นสีแดงนะครับไส้มันเป็นสีแดง เหมือนแตงโมเลยครับ แล้วก็เม็ดมีนิดเนี่ยนิดหน่อยนะครับ ฝรั่งที่ผมว่านี่คือหงเปาสือนะครับหงเปาสือ ผมเอาปลูกตอนแรกนี่ที่สวนนี่ มันมีแต่ใบนะครับ เวลามันติดดอกมันก็ จะไม่ติดลูกแล้วมันก็จะร่วงทิ้งไปเลยนะครับ ผมก็ ว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ เพราะว่าฝรั่งที่ผมปลูกอย่างเช่น หวานพิรุณอย่างเงี้ยนะครับ หวานพิรุณที่ผมปลูกเนี่ย มันจับ พอมันติดดอกปั๊บมันก็จับลูกเลยนะครับ จับลูกเลยทันทีไม่ร่วงทิ้งนะครับ ปลูกก็ดินเดียวกันนะครับ ดินเดียวกันแล้วก็สถานที่เดียวกัน จนผม ลองหาวิธี ใน YouTube หลายอย่างที่พูดถึงหงเป่าสือนะครับ แล้วก็ผมก็คิดว่าเอ๊ะมันคงจะไม่ดกจริงๆแหละเพราะว่าถ้าไม่งั้นเราคงเห็นหงเป่าสือขายในตลาดนะครับ ส่วนมากเราอาจจะเห็นกิมจู นะครับ แล้วก็ หวานพิรุณซึ่งหวานพิรุณก็ยังเห็นน้อยนะครับในท้องตลาด ส่วนมากจะเห็นกิมจูมากกว่า จะเห็นเยอะกว่านะครับ ผมก็เลยไปเจอ ซึ่งผมเองก็ติดตามเขาเหมือนกันครับเขา ต้องขออภัยว่าผมจำเว็บเขาไม่ได้นะครับ ต้องขอขอบคุณเขาเหมือนกันที่เขามาเผยแพร่ว่า ฝรั่งหงเป่าสือนี่ถ้าจะให้มันติดลูกมันต้องเวลามันออกดอก นะครับ ออกดอกปั๊บเนี่ยเราต้องเด็ดยอดมัน ซึ่งผมก็ทดลองดูนะครับ ปรากฏว่า มันก็ใช้ได้จริงๆนะครับนะฮะ นี่ผมก็เด็ดยอดนะครับ อย่างนี้มันก็จะให้มันจับ ผมก็เด็ดยอด เมื่อก่อนมันไม่เนี่ยมันจะร่วงไปเลยนะครับ มันจะไม่จับมันจะร่วงไปเลยอย่างนี้ผมก็เด็ดยอดเห็นไหมครับ เด็ดยอดมันก็จะติด อย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมเด็ดยอดนะครับ ก็ติดมานะฮะเด็ดยอดมันแตกมาใหม่เป็น2ยอดยิ่งผมเด็ดยอดมันไปแล้วนี่มันก็จะจับนะครับ จับ ติดลูก ซึ่งเป็น อีกวิธีหนึ่งนะครับ อยากจะให้ พี่น้องที่รักการเกษตรที่ปลูกหงเปาสือแล้วมันไม่ติดนะฮะ มันไม่ติดลูกเลย นะครับ ผมก็เด็ดยอดหมดสังเกตว่ามันก็เด็ดยอด อันนี้ก็เด็ดยอดนะครับมันก็จะติดนะครับ ติดลูกอันนี้ก็เด็ดยอดเหมือนกันก็จะติดลูกนะครับ ซึ่ง ผมว่าตอนแรกทุกคนก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นฝรั่งหน้าหนาวฝรั่งเมืองหนาวอย่างใต้ของไต้หวันเนี่ย มันจะเข้าหน้าหนาวมันถึงจะจับลูกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับหน้าหนาวก็ไม่จับลูกอยู่ดีแต่ใช้วิธีเด็ดยอดเนี่ยเป็นวิธี ที่ได้ผลนะครับได้ผลมันจับจริงๆนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมผมเด็ดยอดมันก็จะจับ เป็นฝรั่งที่กินอร่อยนะครับเนื้อข้างในก็ สีสวยอันนี้คงต้องเด็ดออก ให้เหลือแค่ ลูกเดียว นะครับ ก็เลยเอา สิ่งที่ผมทดลอง ทำแล้วมันได้ผลมาบอก พี่น้องที่รักการเกษตรและชอบกินฝรั่งแล้วปลูกฝรั่งสายพันธุ์นี้นะครับว่าทำยังไงจะให้มัน ติดลูกดก เหมือนกับฝรั่ง สายพันธุ์อื่นๆที่เราปลูกนะครับก็คือวิธีเด็ดยอดนี่เองนะครับว่าถ้ามันออกดอกเมื่อไหร่ให้เด็ดยอดนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็เด็ดยอดมันก็จะติด พวกนี้ก็เด็ดยอดเหมือนกันก็จะติด ต้องเอาไว้ลูกเดียวนะครับ ไว้ลูกเดียวแค่นั้นเอง ก็เด็ดทิ้ง แต่ก็ ที่สวนผมนี่มีข้อเสียนะครับผม ซื้อมาแล้วผมขยายหงเปาสือไว้เยอะมากแต่ปรากฏว่า ไส้เดือนฝอยครับที่สวนผมเยอะ แล้วมันก็จะ กินฝรั่งผมมากินรากฝรั่งผมแล้วก็จะตายไปในที่สุด ซึ่งแก้ไม่ได้เลยที่สวนผมเพราะสวนผมไม่ใช้สารเคมีนะครับ ไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ปุ๋ยเคมีก็จะใช้วิธีหมักนะครับ หมักขี้เป็ด หมักขี้วัวนะครับ หมักใส่ต้นไม้เลยครับผมจะไม่หมักแล้วก็เอามาใส่ รดน้ำไปด้วยนะครับ แต่รดน้ำก็ต้องรดเหมือนเรารดปุ๋ยหมักนะครับรดให้มันชุ่ม ให้มันกินไปด้วยค่อยๆกินไปนะครับผมก็ใช้วิธีนี้ถ้าต้นไม้ใหญ่นะครับ แต่ต้นไม้เล็กก็ทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหงเปาสือนะครับผมมีหลายต้น แต่ว่าไส้เดือนจนนี้ไส้เดือนฝอยเขาเริ่มกินแล้วนะครับดูสังเกตเดี๋ยวผมตัด เนี่ยอาการอย่างนี้มันไส้เดือนฝอย เป็นไปทั่วนะครับตัวที่ทำให้ไส้เดือนฝอยระบาดมากก็คือต้นหม่อนครับ รากหากินเก่งแล้วก็ จะเป็นรากปมไส้เดือนฝอยรากปม อันนี้ก็หงเปาสือให้สังเกตนะครับ เพิ่งจะมาตัดลองตัดแล้วก็ มาหมักปุ๋ย ผมจริงๆผมถอดใจไปพักหนึ่งแล้วนะครับหงเปาสือแล้วก็ฝรั่งหวานวิรุณเหมือนกันผมปลูกไว้เยอะนะครับที่สวน ปลูกไว้หลายต้นหลายสิบต้น เกือบ20ไม่ใช่20ด้วย20 30นะ แล้วก็ตายหมดเลย ใช้ไตโคเดอร์มาเราก็ไม่ขยันพอที่จะใช้แบบ15วันครั้งนะครับ มันก็ได้ใช้อย่างมากก็เดือนละครั้ง ก็เลยยังไม่เห็นผลนะครับอย่างนี้ก็เด็ดยอดก็ติด เมื่อก่อนนี่เห็นดอกนี่ร่วงหมดนะครับเห็นดอกนี่ยิ้มว่าจะได้กินมันร่วงหมดเลย แต่เป็นฝรั่งที่อร่อยนะครับแนะนำสายพันธุ์หนึ่งแต่ปัจจุบันนี้ก็กิ่งก็ไม่แพงแล้วนะครับ นี่ กิ่งไม่แพงแล้วนะครับ ลองหามาปลูกได้นะครับ ก็ เป็นสายพันธุ์ที่อร่อย ข้างในเนี่ย สีชมพูออกแดงๆนี่ครับ อร่อย ดีนะครับ นี่ผมก็ตอนไว้เหมือนกัน ตอนไว้นี่ แต่เป็นฝรั่งที่ออกรากยากนะครับ ตอนให้ออกรากยาก เพิ่งออก หมดเยอะนะครับในสวนผม ออกเดี๋ยวก็คงจะตัดชำได้ อันนี้ก็เหมือนกันเพิ่งออก อันนี้ออกมาเยอะแล้ว นะครับ เยอะละ อันนี้ก็ ยังไม่เห็น เห็นนิดหน่อย ยังไม่เห็นเห็นนิดหน่อย ครับอันนี้ก็ แค่นี้ ดูกันแล้วกันครับออกยากยาก รากยากครับ นี่2 เดือนแล้วนะครับ2 เดือนกว่าด้วย แต่ตัดไปแล้ว3 กิ่งให้น้องนะครับให้น้องที่ เขา มาขอไว้ ผมก็ ตัดให้น้องไปชำเองนะครับผมไม่ได้ชำให้เพราะว่า กลัวว่าไส้เดือนฝอยที่ในดินของผมกระจายไปที่สวนเขานะครับก็ให้เขาไปชำเองที่สวนเขา กลัวว่าถ้าไส้เดือนฝอยกระจายไปแล้วรับรองนะครับว่า ลำบากแน่ๆนะครับที่สวนผมนี่ก็ปลูกฝรั่งยากที่สุดเลย ไม่ใช่ขึ้นยากนะครับหมายถึงว่าปลูกแล้วเนี่ยกำลังจะเก็บผลอย่างเงี้ย ประมาณปีหนึ่งเนี่ย มันก็จะเริ่มโดนไส้เดือนฝอยกินหนักแล้วก็ เขาก็จะ ค่อยๆตายไปนะครับค่อยๆใบเหลืองใบอะไร เรื่อยๆสุดท้ายก็ จะตายไปในสุดนะครับ วันนี้ก็เอาเรื่องฝรั่งหงเปาสือฝรั่งไส้แดงนะครับของไต้หวันมาฝากพี่น้องที่ปลูกแล้วมันไม่ออก มันไม่ติดลูกสักทีนะครับเอาวิธีการมาบอก โดยผมเองก็ได้รับความรู้มาจากในเว็บอีกทีหนึ่งครับต้องขอบคุณผู้ที่เอามาเผยแพร่นะครับผมมาลองดูแล้วก็วันได้ผลผมก็เลยว่ามากระจายความรู้ต่อนะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชม คลิปนี้ก็ ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ